นี่แค่หนึ่งหรือสองข้อจากคู่มือกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกนะครับที่คุณมาพูดไปว่าเอ่อมันมันมีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับเพราะอะไรถ้าเจ้ามรดก เป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเราพ่อแม่ลุงป้าน้าอาเราซึ่งปกติเนี่ยพ่อเราแม่เรา ลุงเราป้าเราอาจจะเวลาท่านเสียชีวิตไปเนี่ยท่านก็ต้องเอามรดกให้ลูกหลานอยู่แล้วถูกไหมฮะ แต่พอมามีกฎหมายแบบนี้ขึ้นมา ถึงแม้มันจะอยู่ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็แล้วแต่ แต่ว่า ถ้า เอ่อลูกหลานไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วอ่ะ แล้วปรากฏว่า ลุงป้านะอาพ่อแม่เราไปมีมีเมียเป็นอิสลามขึ้นมา แล้วก็เลยต้องไปเข้าอิสลามเพราะมันมันถูกผูกไปฮะ เวลาจะเข้าอิสลามเวลาจะมีเมียอิสลามเนี่ยมันจะถูก สมรสอยู่ในมัสยิดแล้วจะต้องมีใบนิกะ คือใบเปลี่ยนศาสนา แล้วจะต้องเซ็นยอมรับการมอบมรดกด้วย มันถูกบังคับแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้คุณจะเปลี่ยนแค่ศาสนาแต่คุณไม่มอบมรดกไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นพอมอบมรดกไปด้วยเนี่ย เวลา นะครับเจ้าเจ้ามรดกเนี่ยซึ่งเคยเป็นคนไทยพุทธแต่กลายเป็นอิสลามไปแล้วเนี่ยตายขึ้นมา มรดกต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นเงินเป็นทรัพย์สินมากมายเนี่ย ในนี้เขาระบุชัดฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในเอกสาร ว่าจะต้องให้ทายาทเฉพาะอิสลามเท่านั้น อ้าวแล้วลูกหลาน ที่เอ่อ สืบเผ่าพันธุ์กันมาไม่ได้เลยเลยเหรอถ้าไม่ได้เข้าอิสลามไม่ได้ฮะเพราะเขาไประบุไว้นั้นในสีในในกฎหมายนี้ ถ้าจะได้คุณต้องไปเข้าอิสลามก่อน นี่เท่ากับ เป็นการบังคับให้คนต่างศาสนาต้องไปเข้าอิสลาม อย่างเงี้ยฮะซึ่งมันเอาเปรียบสร้างความเดือดร้อนให้คนส่วนใหญ่ของประเทศทั้งๆที่เราอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ได้สี่จังหวัด เพราะงั้นมันจะเดือดร้อนทั้งคนในสี่จังหวัดเองและคนจังหวัดอื่นๆทั้งประเทศด้วย ท่านผู้ชมเห็นยังฮะนี่ขนาดมันมีผลแค่สี่จังหวัดนะ แล้วมันถ้ามันใช้ทั้งประเทศขึ้นมาเนี่ยยุ่งกันทั้งประเทศเลยฮะท่านผู้ชมครับเดือดร้อนกันหนักทั้งประเทศเลย นะครับอ่ะนี่เรื่องนี้ก่อนนะครับอ่ะมาคนต่อไปมั่งครับพี่ใหญ่เรามั่งครับพี่ประภาสครับ เฉพาะไอ้เรื่องกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกเนี่ยพี่ใหญ่ครับ มันจะสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยยังไงในสี่จังหวัด แล้วคนจังหวัดอื่นเดือดร้อนไปด้วยไหมครับในความเห็นของพี่ใหญ่ในมาตราอื่นๆนะนี่ฮะเชิญฮะ
ผมว่าสี่จังหวัดเนี่ย คือพวกเราเริ่มมาคุยเคลียร์เนี่ยผมว่า ผมว่าเขาดีใจนะที่พวกเราเนี่ยรู้แล้วเพราะเขาก็อัดอั้นอึดอัด เขาก็ไม่รู้จะไปร้องที่ที่ไหนยังไง เพราะมันไม่มีใครเหลียวแลพูดตรงแล้วมันมาใช้โดยที่ ผมคิดว่าชาวไทยพุทธเนี่ยที่อยู่เดิมเขาก็ไม่รู้ แต่พอมารู้ปุ๊บพอพอเกิดเรื่องแล้วถึงรู้เนี่ย มันเป็นการเสียเปรียบหมายถึงว่า มันเป็นการเสียเปรียบอยู่ในมุ้งเลยว่างั้นเถอะโดนจับพูดอย่างแบบภาษาชาวบ้านโดนมัดมือชกโดยไม่รู้ตัว นะพอเกิดเรื่องแล้วถึงรู้พอรู้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วมา มาใช้สี่จังหวัดใช้มาเป็นร้อย สองสี่แปดเก้าเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นร้อยปีแล้วนะแล้วไม่มี คือมันไม่แบบคล้ายๆว่า ข้าราชการเราหรือ คนของเราพูดอย่างง่ายๆอ่ะ ข้าราชการคนของเราไม่มีการกระตือรือร้นไม่มีการ ขนขวายไม่มีการคิดจะแก้ไข นะ มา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 ถึงยุคเรายุคพอดีเนี่ยที่มาคุยเขี่ยเอาออกมาเนี่ยโอ้โหมันมีการสอดไส้และมีการว่าจะใช้ทั้ง ทั้งประเทศด้วย นะฟังแล้วขนลุกครับ แล้วเราต้องคัดค้านแล้วเราก็ต้องต่อต้านนะพูดอย่างให้ชาวบ้านต้องพูดชาวบ้านรู้นะชาวบ้านทั่วไปนะครับท่านฟังอปปสท่านต้อง ต้องคิดตามทำตามด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมาร่วมมือกับพวกเรา นะแชร์ข้อมูลตรงนี้ไปให้ทั่วๆนะเพราะเราฟังแล้ว พวกเราภาคประชาชนนี่ห่วงลูกหลาน ชาวพุทธอย่างอย่างมากเลยอ่ะ เพราะลูกหลานท่านก็คือลูกหลานเราอ่ะ ถ้าเราไม่มา ชี้แจงแถลงไขหรือมา พูดบอกเล่าเก้าสิบให้รู้กันอย่างเงี้ย มันหมกเม็ดกันมาหนาโอ้น่ากลัวมากครับ แล้วต่อไปมันจะแบบมันมันเยอะเหลือเกินอ่ะเอางั้นขอแค่นี้ก่อนให้ให้ให้คนอื่นก็พูดบ้างครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับพี่โอภาสครับนี่ฮะอยู่หน้านี้ฮะท่านผู้ชมครับ